เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย เขาเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดของการแข่งขันในตอนนี้แต่อายุน้อยของเขาไม่เป็นอุปสรรคครับ เขาสามารถมายืนเป็น3คนสุดท้ายได้ครับ
ในรอบนี้เขานำเพลงสุดฮิตนะฮะยอดวิวสูงถึง 185 ล้านวิวจากนักร้อง
เชียร์ค่ะถ้ายังไหวอยู่พับแบงค์พันแล้วโยนลงมาครับ เงียบกิ๊บนะฮะเงินเสียเงินเนี่ยขอให้บอก นะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะเป็นช่วงของการโชว์เป็นเพลงคู่แล้วนะครับเพลงคู่
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ ยังคืนในฝัน แอบไปซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอ ก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
โอ้ย
เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
ค่ำคืนนี้อยากมีคนจดจำคู่นี้ไม่ใช่คู่เราอะ จังหมายเลข3กับเพลงดวงเดือน
คนต่อไป
อีกหนึ่งคนครับเจ้าแม่สายแดนสุดแซ่บพี่กระแตอาร์สยาม
และอีกคนนะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมทำให้ก่อกำเนิดจักรวาลเดอะสตาร์ขึ้นมาก็ได้
ครับ
รุ่นพี่เดอะสตาร์ฮะพี่จิ๋วปิยนุชครับผม แล้ววันนี้นะ
ต่อและจะมีเพียง2คนเท่านั้นที่ได้ไปช่วงชิงตำแหน่งแชมป์เดอะสตาร์ในสัปดาห์หน้าครับ
ครับผมอยากให้ใครได้ไปต่อสู่สัปดาห์หน้ารอบชิงชนะเลิศส่งคะแนนเข้ามาได้เยอะๆนะฮะวันนี้ผู้แข่งขันจะต้องพบกับโจทย์การแข่งขัน
เลยฮะเป็นเกียรติก่อนเลย
ทำไมต้องหน้ากระตุกด้วยฮะเรา
เขินนะพี่
น้องเขาตื่นเต้นน้องเขาเขิน
ใช่ ยืนข้าง ดีว่าดูโอ เป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์ด้วยชาวเหนือนะฮะ
ยังไงอีก ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจครับผมดีใจมากๆเลยฮะ ผมเงียบกันทำไม
ผมเห็นจังหวะชินจังมองตาพี่จิ๋วแล้ว โอ้ย
น้องเขามีระบบจูนตัวเองได้ด้วย
ก็ดีใจที่ได้
ดีใจมากๆครับ เพราะว่า ได้เก็บเกี่ยวหลาย ๆ อย่างเลยพี่เขาสอนหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็น่ารักมากเลยพี่จิ๋ว
เนี่ยเห็นไหมมาให้พี่เข้าอกเราอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปนะ
อยากบอก
เดี๋ยวไปนะ
ก็พี่จิ๋วฮะพี่จิ๋ว
อยากบอกอะไรกับพี่จิ๋วบ้าง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณมาก ๆ เลย ตั้งแต่ตอน
ชนะเลิศของ3คนสุดท้ายจากสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
ต้องบอกว่าวันนี้เราเดินทางมาถึงการแข่งขันในโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับ 3 คนสุดท้ายนะฮะซึ่งวันนี้การแข่งขันจะมี 1 คนที่ไม่ได้ไปต่อและจะ
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร ก็ฉันไว้ เธอ อยาก
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร ก็ฉันไว้ เธอ อยากให้พี่เอกกี้มาเห็นจังเลย
พี่เอกกี้ต้องภูมิใจในสิ่งนี้
เพราะว่า
คุณได้ลูกสาวค่ะ
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร ก็ฉันไว้ เธอ ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร ก็ฉันไว้ เธอ อยากให้พี่เอกกี้มาเห็นจังเลย ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร กอดฉันไว้
ขึ้นไปทำไมก่อน